เรื่องของตัวเลขนะคะ เป็นอะไรที่เราเจอบ่อยมากและใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ในทุกๆวันเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปเรียนเรื่องตัวเลขกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆคลิปดีๆแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเรียนกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เลข 0 ถึง 10 ก่อนเลยนะ สำหรับเลข 0 นะคะ cero cero 1 uno uno 2 dos dos 3 tres tres 4 cuatro cuatro 5 cinco cinco 6 seis seis 7 siete siete 8 ocho ocho 9 nueve nueve 10 diez diez ตัวเลขต่อไปเป็น 11 ถึง 20 ค่ะ สำหรับ 11 นะ once 12 doce 13 trece 14 catorce 15 quince 16 dieciséis 17 diecisiete 18 dieciocho 19 diecinueve แล้วก็ 20 veinte เลข 21 ถึง 29 นะคะ 20 เมื่อกี้ใช่ไหม veinte แต่ว่า 21 นะคะ จะเป็น veintiuno 22 veintidós 23 veintitrés 24 veinticuatro 25 veinticinco 26 veintiséis 27 veintisiete 28 veintiocho แล้วก็ 29 veintinueve 30 ถึง 39 นะคะ ก็มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เลข 1 ถึง 9 ที่เราเรียนไปตอนต้นใช่ไหม เอามาต่อท้าย 30 ค่ะ สำหรับ 30 ในภาษาสเปนเรียกว่า treinta Treinta นะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วย 1 ค่ะ เราจะใช้คำว่า treinta y uno treinta y uno แต่ว่าคนสเปนเนี่ยเขาจะพูดรัวพูดเร็วติดกันไปเลยนะคะ treinta y uno treinta y uno แบบนี้นะคะ 31 แล้วก็เอา 2 3 4 5 ต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอันนี้จะทำเป็นตัวอย่างให้ก่อนนะคะ แล้วก็ 40 50 60 70 80 90 เนี่ย ก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะอ่ะเดี๋ยว 31 ถึง 39 เลยนะคะ 31 31 32 32 33 33 34 34 35 35 36 36 37 37 38 38 39 ค่ะ 39 ง่ายๆเลยใช่ไหม ต่อไปนะคะ 40 ถึง 99 เนี่ย ก็ใช้หลักการเดียวกันเลย เดี๋ยวเราไปดูว่า 40 ถึง 90 พูดว่าอะไรได้บ้าง เลข 40 ถึง 99 นะคะ ใช้หลักการเดียวกันกับเลข 30 ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับ 40 เราเรียกว่า cuarenta 50 cincuenta 60 sesenta 70 setenta 80 <laughs> ochenta 90 ค่ะ noventa ต่อไปนะคะเป็น 100 ถึง 1,000 นะ เอาให้จุกๆกันไปเลยนะคะสำหรับ 100 นะ cien 200 doscientos 300 trescientos 400 cuatrocientos 500 quinientos 600 seiscientos 700 setecientos 800 ค่ะ ochocientos 900 novecientos แล้วก็ 1,000 ค่ะ mil ถึงพันแล้วค่ะ เราจะไปให้ถึงล้านนะวันนี้ <laughs> เหลืออีกนิดเดียวค่ะ ไม่เยอะ เดี๋ยวเรามากันที่ 10,000 เลย 10,000 นะคะ เราเรียกว่า diez mil ต่อไปนะคะ 100,000 จ้า cien mil แล้วก็ 1 ล้านค่ะ un millón ในที่สุด เย้ นะคะ ก็0ถึงล้านนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย tanitina นะคะ ตั้งใจมาก ๆ ที่จะ ถ่ายทอดให้ทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อีกรอบนึงกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันจะได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาสอนให้เพื่อนๆเรียนรู้กันอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ Adiós.